เซตไวกิ้งนะครับผม ซึ่งแน่นอนขึ้นชื่อว่าไวกิ้งเนี่ยมันต้องมีความโหดและความป่าเถื่อนอยู่ด้านในอยู่แล้ว ซึ่งใช่เซตนี้จะมีจุดเด่นก็คือติดคีแบบบ้าคลั่งไม่สนตีสนแต่อะไรเลยกูจะขี้อย่างเดียวอ๋อและใช่อีกอย่างหนึ่งเซตนี้มันชื่อว่าเซตชาวเหนือนะแต่เซตชาวเหนือมันไม่น่าจะเข้าเรื่องแบบว่าขี้สักเท่าไหร่กูเลยตั้งชื่อว่าเซตไวกิ้งเอาละเซตไวกิ้งเนี่ยคือผมคิดว่ามันไม่ได้ดีมันก็ไม่ได้แย่ ซึ่งที่ผมแนะนำให้ปั้นเลยก็คือนี่เว้ย Farmer ร่างสองซึ่งมันจะชื่อว่าอะไรวะเลเลเชอร์เลเลเยอร์ช่างแม่งกูเรียก Farmer นี่แหละ ซึ่งไอ้ Farmer ร่างก๊อปเนี่ยคือมันจะมีความสามารถก็คือเหมือน Farmer ทั่วไปเลย มันเป็นตัวแบบลูกซองอ่ะเออมันเป็นตัวลูกซองตัวแรกของทีมนี้อ่ะเออเอาง่ายๆเอาล่ะมา ในเมื่อกูอวยมาขนาดนี้แล้วมาดูซิว่ากูจะสามารถเอาชนะ location เก้าได้หรือเปล่า มาลองโจยสักด่านดีกว่า ไป let's go โอ้ยเริ่มมาไอ้โทสบูอีกแล้ว กูได้เกลียดหน้ามึงจริงๆเลยไอ้โทสบูเนี่ย กูไปที่ไหนที่ location เก้ากูก็เจอหน้ามึง กูเจอหน้ามึงจนบูดแล้วไอ้หามึงเอ้ย ไปเลย Farmer กู กูเชื่อว่ามึงทำได้ แล้วกูจะเชื่ออย่างนั้นมึงคิดว่าเฟี้ยววะ ฮะ มึงคิดว่าเฟี้ยวเหรอวะ เจอ home run ไปเรียบร้อยไส้แตกนี่ไงนี่ไงกันกระสุน โอ้โห ไม่รับผลจาก freeze ไอ้น้อง ไม่รับผลจาก freeze เป็นไงน้องโทนาโดกูโคตรโหดโคตรเถื่อน เป็นไง เจอกูน้องโทนาโดกูไม่รับผลจาก freeze เว้ย เอาเอาแล้วแม่งเมินเฉย เอาน้องโทนาโดกู ชิบหายแล้วเรียมหลังกูจะทำไงในทีนี้ มีแค่ไอ้ทีมี่ตัวเดียวจัดการไม่ไหวนะเอิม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  อูแตกไปตามระเบียบอะไรมา จัดน้ำเลยแล้วกัน เอาน้องโดนาโดกู เมื่อกี้มันฟาดไม่โดนได้ยังไงวะกู โอ้ยกูละหมดคำสิพวกับมึงว่ะ กูสาอวยมึงอย่างนานเลยนะน้องโทนาโดกู มาไอ้โทสบู แน่จริงก็มาดวลกับตัวที่กระดูกเบอร์เดียวกันสิวะ นี่ไงลุงชอปเปอร์กู ฟาดไป slow slow เรียบร้อยลุงชอปเปอร์กูกลายเป็นขี้ อะไรมึงอะไรนักหนาฮะ มึงอะไรนักหนา มึงเจอกู boost มึงเจอกู boost นี่ไงเจอโอ้โห แรงแรงเจ็บเจ็บๆโอ้โห โคตรโหด Farmer กู อะไรยิงยัดอื้อหือโห เชี่ยโคตรแรง ไม่ไงโหเวอร์เวอร์กูบอกเลยว่าจังหวะนี้ Farmer กูเฉิดฉายมาก เชี่ย Farmer กูกินยา buff แล้วแม่งอย่างโหด ขี้อย่างแรงสองพันอ่ะโหดูดิขี้กระจุยกระจายอ่ะ นี่แหละเซตไวกิ้งกูมันต้องอย่างนี้ เชี่ยตัวเดียวพลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังตีนของแท้ว่ะ เชี่ยมันไม่มีใครแบบทน damage ได้เลยอะเอาล่ะทีมี่กูรีบตี รีบตีให้มันจบๆ เออนั่นแหละ เชี่ย Farmer กูโคตรโกง คุ้มค่าจริงๆเลยกับที่กูปั้นมานะ โอ้โห รอบนี้ พี่ชายเอาจริงเหรอพี่ เริ่มมามันเอาเลยเว้ย มันไม่ให้กูตั้งตัวเลย เฮ้ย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 ไม่ไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลกแล้วไม่ตลกแล้วเออขี่ไปทีมี่ทีมี่ขี่มันเออนั่นแหละสวยทีมี่อะไรกูบอกเลยว่าน้องโทนาโดต้องแบกแล้วด่านนี้ ยิง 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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอย่าทุ่มใกล้บ้านกู ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ใกล้บ้านกู ชิบหายหมดแล้วโทสบูมันแทะบ้านกูแล้ว จบเกมเลย ไปน้องโทโดโดได้เวลาเฉิดฉายนี่ไงฟาดไป รับรับตีนรับศึกหน่อย รับตีนรับศึกหน่อย ฟาดไปอย่างนั้นแหละ ถอยหลังไป ถอยหลังไป อย่าให้มันเข้ามาได้ เออเยี่ยมเยี่ยมชิบหายแล้วไอ้โทสบูมันมาแล้ว โทสบูมันมาแล้ว ลูกพี่ เอาไง เอาไงกับมันดี เอาไงกับมันดีเอาละในเวลาซอสพริก boost Farmer อย่ายืนเออ ยิง ยิง ยิงสิวะไอ้หามึงตียิงไป ตายหนึ่ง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 ยิงเออนั่นแหละสวย โอเค Farmer กู อย่าให้มันทุบบ้าน อย่าให้มันทุบบ้าน ฝั่งเขาก็ทุบบ้านเหมือนกัน ฝั่งกูก็ทุบบ้านเหมือนกัน เออเจริญ เกือบแพ้ไอ้หามึงเชี่ยถ้าไม่มี Farmer ตัวเนี้ยคือกูจะสู้มันยังไงวะเนี่ยทีมี่กูรีบๆจบบ้านหน่อย โอ้ไอ้หามึงไอ้โทษบัวอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยสี่ตัวเลยเหรอ เออทำไมมันกระตุกอย่างงี้วะเนี่ย โอเค ชนะฮู้เกือบแพ้ไอ้หามึงโหโทสบูแม่งโคตรเยอะ โอเค ไม่เจอคนก็ถือว่าดีแล้ว ไป Farmer กู boost ด้วยซอสพริกร้ายแรง โอ้โหเห็นแล้วแม่งสะใจจัดเลยว่ะมึงดูนะ ยัดนี่ไง เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้หลักหมื่นเลยนะทำไมไม่ตายวะ มันต้องเลือดเยอะขนาดไหนวะ หามึงทำไมด่านนี้มันมีแต่ตัวแท้งวะเนี่ย โอ้โหเยอะเยอะโอ้โห เอาละทีมี่กูค้ำตีนไว้ เออ นั่นแหละ สวยงามเอาละซอสพริกร้ายแรง จัดมา let's go เอาละลุงจ็อปเปอร์กูแทงตีนไว้ กูเชื่อว่ามึงรับตีนไว้ ต้องเป็น carry แล้วอะตาเนี้ย Farmer กูหือโหถ้า boost ซอสพริกแค่ Farmer กูแบบโหอันตรายมากโอ้ my god damage นี่มันอะไรกันวะเนี่ย มันต้องอย่างนี้สิว่า Farmer กูโหแล้วด่านนี้ก็จบไปแบบ easy เลยนะ กูเปิดแค่น้ำแล้วก็ซอสพริกเฉยๆแม่งชนะเลยเว้ย โอเค เจอคนอีกแล้วไอ้ส่งติงเอ้ยอะไรมึงคิดว่ามึงยิงเข้ามึงก็ลองดู นี่ไงชอปเปอร์ เอ้ยเฮ้ยลิ้นพันแล้วกูจังหวะนี้ เอาละนี่ไงโทนาโดกูโทนาโดกูฟาดเปี้ยโอ้โหยิงเข้าก็ลองดูอ้าวเรียบร้อย Farmer กูตายไปแล้ว แล้วมึงจะไปตีมันทำไมทีมี่มันเข้าข้างมึงนะเว้ยเออนี่สมน้ำหน้าโดนไป คือกูไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมพวกมึงต้องแบบเอาไอ้โทสบูล่างต้นมาเป็นพวกอะนะฉลาดจริงๆเลยนะพวกมึงนี่โคตรฉลาดเลยไอ้หาลากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว อืมเรียบร้อยเข้าหลัง ไม่รูดไปเร็วๆรีบจบบ้านให้ไวเลยรอบนี้โอ้ดูครับขี้กระจุยกระจายบอกเลยโอ้โหขี้กระจุยกระจายเหมือนกันทีมเขาโอ้โหถึงกับแหลกเครื่องกูถึงกับแหลกต่างฝ่ายต่างขี้แม่งโคตรนัวโอเคจบ อู้ด่านนี้ก็ง่ายอยู่ เอาล่ะมาด่านง่ายๆกับด่าน normal เฮ้ย what the fuck กูเพิ่งบอกไปว่าด่าน normal นะเมื่อกี้โอ้โหกูไม่อยากเจอมึงที่สุดแล้วในเกมนี้ชิบหายแล้วเฮ้ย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 ตัวตัวอันตรายที่สุดในเกมนี้ก็คือไอ้หานี่แหละยิงยิงยิงมัน ยิงไอ้ลืมไปมันยิงไม่เข้าชิบหายแล้วโอ้โหอือหือจบแล้วจบแล้วเกมกูหืมเป็นตัวที่กูไม่อยากเจอที่สุดแล้วในเกมเนี้ยอีอีแก่ร่างร่างทองเนี่ยมารอบนี้แหละกูกลับมาแล้วพร้อมกับ mechanic มาเลย ไอ้แกร่างทอง รอบนี้แหละกูจะมาแก้แค้นมึง มามึงมา Mechanic ฟาดไปนั่นแหละ นี่ไง Mechanic กู นี่ไงเจอกูลุงชอปเปอร์กูก็เก่งเหมือนกันนะเว้ย คิดว่ามึงร่างทองแล้วเฟี้ยวเหรอวะฮะไม่ไงสับไป Mechanic กูไปล่าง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 ด้านล่างมันมา ด้านล่างมันมา ชิบหายแล้วตัวอะไรค้ำดี ตัวอะไรกันดี ไม่มีตัวกันไม่มีตัวกัน Mechanic Mechanic นี่ไงเจอกู Mechanic สับ นั่นไงมาแล้วสองตัวเลยด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฐานฐานฐาน อูหาลากมึงเอ้ย เอาละโดยสรุปแล้วเซตไวกิ้งค่อนข้างเก่ง แต่มันจะเก่งต่อเมื่อมีเงินเริ่มต้นหรือน้ำนั่นแหละ มันจะเก่งต่อเมื่อแบบว่ามีน้ำเริ่มต้นสักประมาณสัก ยี่สิบ หน่วยประมาณเนี้ยมันจะเก่งขึ้นมาทันทีเลย แต่ว่าถ้าไม่มีน้ำคือมันกระจอกไปเลยอะเอาละแต่ยังไงก็ตามนะครับ คลิปนี้ได้ประสบควรแล้วขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย